สวัสดีครับ เรามาอยู่ใน d-max ตัวนะครับ ตัวนี้ก่อนตัว All New นะครับ จอเดิมจะเป็นรู้สึกจะเป็น Kenwood หรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นจอ Android RAM 4 ROM 64 นะครับ CPU 8 Core นะครับ ตัวนี้ ทำงานได้ไวมากนะครับ แล้วก็เสียงดีสุดๆเลยนะครับ แทนจอเดิมที่เสียงดีอยู่แล้วนะครับ ได้เลยนะครับ นี่ภาพจากYouTube ไม่มีโฆษณาครับตัวนี้ ปลดล็อกโฆษณาให้แล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้ง Netflix ให้นะครับ แล้วก็แอปต่างๆนะครับ สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ ไปดูสเปคจริงของจอนะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ CPU 2 ตัวนะครับ Android เวอร์ชัน11 แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ8 core นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีพัดลมในตัวนะครับ ต้องเปิดสวิตช์ power amp ด้วยนะ มันไม่งั้นพัดลมไม่ทำงานนะครับ ดูประสิทธิภาพกันนะครับ ดู YouTube นี่ก็ต้องเปิดเต็มจอก่อนถึงจะยอมปิดให้นะครับ ดู YouTube ธรรมดานะครับ เปิดเร็วไหมนะครับ นี้นับ Wi-Fi จากในบ้านมานะครับ ในร้านมานะครับ เปิดใช้ได้เลยนะครับ รอไม่ถึง 3 วินาทีนะครับ พร้อมใช้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเปิดเป็น YouTube มาได้ไหมนะครับเปิด Google Map นะครับ โอเคนะครับ คำสั่งเสียงได้นะครับ ไปกรุงเทพ ก็สามารถนำเส้นทางได้เลยนะครับคำสั่งเสียง แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกใช้นะเป็น YouTube ธรรมดาหรือว่าเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณานะครับ แล้วเราก็ลง Netflix ให้นะครับ ตัวนี้ สามารถใช้งานในรถยนต์ได้นะครับ เพียงแค่ sign in นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ